แล้ว
ไปแล้ว
รอก่อน รอก่อนนะ รอก่อนนะ อันนี้ให้ประยุทธ์ไปนะคะ ให้ประยุทธ์ลาออกไป
มาเลยอ้อนอ้อนอ้อนก็เข้าไว้เลย
โอ้ยของยายต้อยก็สวยมากเลยนะคะ
แล้วไปยัง
ใครเป็นครูไหมในนี่
ผู้ขาบ่ยังไงโควิดหายไปดอกครับผู้ขายังไงสามปีผู้ขาหายไป
โอ้ สวยจังเลย ทุกคนสวยมากเลย อัดวิดีโอสวยมาก โอ้โห
แน่ว่ายังก็งามแท้
พุ่น
ไอ้ทอโล
โอ้โห
ถ่ายที่ตรงไหนกูดิที่ละ
นี่ค่ะ ไปบางๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ
ถ่ายแล้วกูกูกูจะถ่ายกันก็จะไปกันเลย
เนี่ยคุณครูป้าแววนะคะ
บ่ได้น้องเฮา
ใครเป็นไรในนี่
ไปแล้วอัดอัดวิดีโอ
แต่ว่าคือนอนกูได้สองสามปีมัน
สวยมาก เอาขึ้นไปเลยค่ะอ้าวยังไม่ขึ้น
เอาผมขึ้นไปนั่งได้เลย
ให้ลมมันเยอะก่อนให้ลมมันเยอะก่อน
พวกเราจะปล่อยความ ความทุกข์ ความโศก ความโรคภัยไข้เจ็บขอให้ไปให้หมดให้สิ้นนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความร่ำร่ำรวยรวยโอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ไปเลยไปเลยโอ้โห สวย สวยมากเลย
อ่ะขึ้นเองขึ้นเองของเขาขึ้นเอง
เออนั่นเห็นบ่
ของเขามันดีอยู่แล้ว เออ
เออ เออของบักอันนี้ดีเลย
มันมีขาลงมันต้องมีขาขึ้นไป
เออเออ
มีขาลงมันต้องมีขาขึ้นคนเอา
ของพี่เบส ของพี่เบส ของพี่คิง
ขึ้นตรงก่อนตัวละ
ของพี่คิงกำลังจะไป โอ้โห
พูดขึ้นคู่เลยมันง่วงงามคู่
โอ้พี่ขอนี่ไงค่ะลันล่ากำลังจะปล่อยกับน้อง